ครับผม ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเราเราถึงแม้เราจะมีจุดตรวจเนี่ยจุดตรวจที่สำหรับประชาชนเข้าออกอุทยานนะแต่บางจุดเนี่ยนะครับ เส้นทางเข้าออกอุทยานเรามีมีหลายจุดด้วยกันนะครับบางจุดเนี่ยเราไม่สามารถตั้งจุดตรวจได้เราก็ได้นำกล้องนะกล้องตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับติดตั้งบริเวณและรอบแนวเขตอุทยานนะครับที่เราติดตั้งไปแล้วเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ จุดด้วยกันนะครับกระจายอยู่ตาม รอบเขตอุทยานของเรานะตรงนี้เนี่ยเมื่อเมื่อมีภาพนะฮะ ภาพของบุคคลเคลื่อนไหวเข้ามาในในเขตแนวเขตอุทยานเนี่ยก็จะแจ้งเตือนผ่านระบบ ไลน์ Notify นะฮะซึ่งทุกคนในอุทยานทั้งไฟป่าทั้งเราเนี่ยนะก็สามารถรับทราบได้นะว่าตรงนี้เนี่ยอยู่ที่จุดตรวจไหนใกล้จุดตรวจไหนนะเจ้าที่ก็จะเข้าไปนะครับเข้าไปตรวจสอบว่ามีมีใครเข้ามาจริงหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นการส่วนหนึ่งนะป้องกันคนเข้ามาได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราติดตั้งกล้องตรวจสอบตรวจหาไฟนะครับที่เราติดตั้งเนี่ยมีจะมีสี่จุดด้วยกัน นะครับก็คือจุดแรกก็คือดอยขม้อนะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับจุดที่สองคือดอยงุ้มนะครับตรงอำเภอบ้านธินะห้วยยาบจุดที่สามก็คือตรงพระเจ้าทันใจนะครับตรงบริเวณออนเหนือนะครับทาเหนือและจุดที่สี่ก็คือเขื่อนแม่กวง ตรงนี้ก็จะช่วยในการที่ว่าถ้าเกิดไฟป่าเกิดขึ้นนะครับจะเราจะมีศูนย์วอลลุ่ม ทางศูนย์วอลลุ่มก็จะตรวจสอบทุกชั่วโมงนะครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับมีไฟป่าเกิดขึ้นไหมถ้ามีไฟป่าเกิดขึ้นตรวจสอบแล้วหาไฟ เจอหรือควันเจอก็จะแจ้งหน่วยภาคพื้นดินเข้าไปดำเนินการตรวจสอบให้เร็วที่สุดครับ